สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ เอฟ ซี ขาดูค่ะ เหงื่อไหลไคลย้อยเลยค่ะ กระดาษทิชชู่ก็ไม่ได้เอามา กุมพันจะ ถอนหญ้าตรงนี้ค่ะ ปึ๊บนี่ค่ะพี่น้องนี่ค่ะ หญ้าเขาหลายหลายค่ะพี่น้องเนี่ย ว่าจะถอนตรงนี้ค่ะ ไม่ได้มาถอนสักทีเลยค่ะแปลงนี้ค่ะ ถอนมาพี่น้องมาถอนหญ้าเขา นี่ค่ะ เดี๋ยวเอากล้องลงมาอีกก่อน นี่ค่ะตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเนี่ยมองไงเห็นปะค่ะ นี่นี่ปลาเนี่ยค่ะ มีหญ้าอะไรนะ หญ้าคอมมิวนิสต์ด้วย ป๊าดตะลิตน เดี๋ยวถอนออกก่อน สงสารข้าวค่ะ อันนี้คือหนาอยู่มงโคกเลยพี่น้อง ไปถอนแต่อยู่ ตรงที่นาลุ่ม นาดอนเนี่ยไม่ได้มาสักทีหญ้าเต็มเลยค่ะ หญ้าคอมมิวนิสต์ โอ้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  สงสารข้าว ถอนหญ้าให้ก่อน โอ้ย กางเกงก็หลุด หญ้าเป็นต้นหญ้าเหมือนต้นข้าวมากเลยค่ะ ถ้าดูไม่ ถ้าดูไม่ถนัดก็ถ้าดูไม่นั่น ก็เหมือนต้นข้าวเลยค่ะ เราก็ต้องระมัดระวัง นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ หญ้าคอมมิวนิสต์ป้าตัว ถอนออกให้สิ้นซากเลย ถ้าเราถอนหญ้าออกเขาก็น่าจะงามอยู่ค่ะ โอ้ กางเกงก็หลุด มัดกางเกงไม่กัน พี่น้องกางเกงคุมพันหลุด เอาตรงนี้ก่อน ก็จะเหงื่อเต็มเลยนะเนี่ย ลืมบอกคุณฤทธิ์เอาที่ชู่มาให้ด้วย โอ้ยฮ้อน ที่จริงเขา เขาอยากจะงามอยู่แต่ว่าเนี่ยเราไม่ได้มาถอนให้เขาสักทีเลย เป็นหญ้าคอมมิวนิสต์แล้วก็หญ้าอะไร อืม หญ้าอะไรนะ หญ้าคอมมิวนิสต์เด้อคุณฤทธิ์ โอ้น่าสงสารข้าวมากเลยค่ะ ที่จริงเขาก็จะงามอยู่เหมือนกัน อยากงามอยู่ เอาแล้ว ถอนต้นข้าวด้วยแล้ว แม่ขอโทษนะลูก ใช่ ต้องรีบถอนออก โอ้ เหงื่อ เต็มเลยค่ะ นี่ พันเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ มีเครืออีหยังบู๊บะเนี่ย เขียอย่างละลูก โอ้ ดูค่ะ ถอนหญ้าเด้อพี่น้อง เมื่อนี้ถอนหญ้าอยู่ทางโคก โอ้ หญ้าอย่างโอ้มีเสือพร้อม เดี๋ยวเราถอน แถบนี้ก่อน แถบใกล้ๆคูสระ โอ้ มีเขียพร้อมพี่น้อง เขียอย่างบู มีทั้งเขียทั้ง หญ้าคอมมิวนิสต์ เขาก็ขึ้นไม่ได้แล้วข้าวภูมิกัน อือฮึ อืม อือฮึ ไปดูแลแต่ตรง พื้นที่ลุ่ม ที่ดอนไม่ได้มาเบิ้งพี่น้องเอ้ย ปุริสวัสดี เอฟ ซี ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
เมื่อวานคุมพันกับปุริสก็คุยกัน ในคลิปว่างแงงแงงสองคนค่ะ วันนี้ก็มาอีกแล้วค่ะสองเท่าตายาย ได้เวลา หญ้าลายพวก ทำไมมาถอนนะ น่าสงสารข้าว เขาจะงามอยู่ ว้ายห่อนไหลพี่น้อง ว้าย อะไรใครย้อยเลย ปุริศขา ถางคังใกล้ๆคูนี่ให้หน่อยค่ะ
เครื่องตัดนะ
ฮะ
เครื่องตัดนะเพราะว่า
ถอนได้ คิดว่า จะถอนยากไม่ยากเลยค่ะ ถอนไม่ยากเลย ขึ้นอยู่ แสดงว่ารากตื้น โอ้หยาของไม่นิดพี่น้อง อ่าของมนิดมีหยาขาพวก อันนี้เป็น ไม่รู้ว่าอันไหนเป็น มันเหมือนเหมือนกันมากเลยค่ะ หญ้ากับไอ้เนี่ยเหมือนกันมากเลยกับต้นข้าว โอ้ยขอโทษขอโทษ มีเถาวัลย์มาอีกต่างหาก อันเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เหลือรถ โอ้ ลำพังยากก็ขึ้นยากแล้ว มีเถาวัลย์มาพันเกี่ยวอีก ขึ้นได้ไหมล่ะลูก ตอนนั้นก็ เหลืองหมดแล้วนะ พอใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยอะไรนะ ใส่ปุ๋ยรับรวง กับใส่ปุ๋ยไนโตรเจนเพิ่ม ขึ้นมาแล้วค่ะ ฟื้นตัวขึ้นมาได้แล้ว เออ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 อะไรกัด มดพี่น้องมดมด เขาบอกว่าต้นเนี้ย หญ้าอันนี้สำคัญ เวลาเขาออกดอกมาเนาะ เขาก็จะมาปะปน มาปะปนกับ ข้าว ฮ้อน ฮ้อนหลายพี่น้อง ถอนไปก็ เหยียบต้นข้าวไป แต่ว่าต้นข้าวเตี้ยนะ โตนะลูกนะ อะไรเนี่ย มันมีต้นข้าวไหมเนี่ยลูก น่าจะมีอยู่นะ หญ้าท่วมเบิด คุมพันกับยูนี่เด้อพี่น้อง เป็นได้ว่าคุมพันไปได้ อยู่แถวนี้เลยค่ะ ห้อนหลาย ดูหน้าก็รู้ค่ะ ว่าร้อนมาก ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะคุณฤทธิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ